สวัสดีค่ะ ทุกวันศุกร์อย่างนี้มาพบกับน้องป๋องในรายการเกาะกระแสอุตสาหกรรมอาหาร ที่จะพาท่านผู้ชมไปเกาะติดทุกเรื่องราวในแวดวงอุตสาหกรรมอาหารค่ะ วันนี้น้องป๋องจะนำเสนอเรื่องมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด-19 ในโรงงาน ซึ่งมี 3 มาตรการ คือ Bubble and Seal Factory Isolation และ Factory Sandbox ซึ่งทั้ง 3 มาตรการมีวัตถุประสงค์เดียวกัน คือช่วยให้โรงงานสามารถดำเนินการผลิตสินค้าที่ปลอดภัยได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันการขาดแคลนสินค้าในตลาดค่ะ ทั้ง 3 มาตรการแตกต่างกันยังไง มาติดตามกันได้เลยค่ะ มาตรการ Bubble and Seal คือการแบ่งกลุ่มย่อย หรือกำหนดขอบเขต รวมถึงเส้นทางของผู้ปฏิบัติงานให้อยู่ในพื้นที่เฉพาะที่จำกัด โดยแต่ละกลุ่มมีจำนวนสมาชิกต่างกันได้ แต่ไม่ควรเกิน 20 ท่านต่อกลุ่มค่ะ กรณีมีที่พักอยู่ในโรงงานปฏิบัติตามมาตรการซีล จะต้องมีการควบคุมการออกนอกพื้นที่ของพนักงาน ส่วนในกรณีที่มีที่พักนอกโรงงานปฏิบัติตามมาตรการบับเบิ้ล ซึ่งควบคุมการเดินทางระหว่างที่พักไปยังโรงงาน เช่นอาจมีรถรับส่งพนักงาน หรือกำหนดให้พนักงานทำบันทึกการเดินทาง ขั้นตอนการทำ Bubble and Seal มีดังนี้ค่ะ 1. กำหนดนโยบายและคณะทำงาน 2. กำหนดแผนการดำเนินงาน แผนการติดตาม และการประเมินผล 3. สื่อสารให้พนักงานเข้าใจถึงขั้นตอนการทำมาตรการ 4. จัดหาวัคซีนให้พนักงาน สำหรับสิ่งที่โรงงานต้องจัดเตรียมได้แก่ 1. โรงพยาบาลสนามและพื้นที่พักคอย หรือพื้นที่กักตัว ในกรณีที่โรงพยาบาลไม่สามารถรองรับได้ค่ะ 2. อาจจัดให้มีระบบรถรับส่งพนักงานจากที่พักถึงโรงงาน 3. ร้านค้าภายในโรงงานเพื่อลดการสัมผัสการติดเชื้อจากคนภายนอกโรงงาน 4. จัดหาอุปกรณ์ตรวจเชื้อเช่นชุดตรวจ Antigen Test Kit ค่ะ นอกจากนี้ต้องกำหนดสุขปฏิบัติด้วย เช่นงดเว้นการรวมกลุ่มสังสรรค์และจัดงานรื่นเริง ตรวจเช็คอาการของพนักงานทุกวันพร้อมทั้งทำบันทึกประวัติพนักงาน ปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมสำหรับการควบคุม ปฏิบัติตามมาตรการ DMHTTA D เว้นระยะห่าง M ใส่แมส H หมั่นล้างมือ T วัดอุณหภูมิ T การตรวจเชื้อ A คือมีการใช้แอปพลิเคชันของรัฐเข้ามาช่วย ซึ่งโรงงานควรฉีดวัคซีนให้พนักงาน 70% ของพนักงานทั้งหมด และมีการสุ่มตรวจด้วย Antigen Test Kit เพื่อประเมินความเสี่ยงและติดตามระดับการแพร่ระบาดโควิดในโรงงาน โดยแนวทางการสุ่มตรวจด้วย Antigen Test Kit อาจสุ่มตรวจทุก 14 21 30 วัน หรือตามนโยบายของทางสถานประกอบการ ที่เหมาะสมกับความชุกของการแพร่ระบาดในโรงงาน โดยต้องสุ่มตรวจในกลุ่มผู้ที่มีความเสี่ยงสูง หรือผู้ที่มีอาการ และกลุ่มเปราะบาง เช่นผู้ตั้งครรภ์ ผู้สูงอายุ ผู้มีโรคประจำตัว ซึ่งขั้นตอนการสุ่มตรวจและคัดแยกผู้ติดเชื้อตรวจสอบโดยใช้ Antigen Test Kit หากไม่พบการติดเชื้อพนักงานสามารถกลับไปทำงานได้ สำหรับผู้ที่มีผลตรวจเป็นบวก ซึ่งเป็นผู้ติดเชื้อและผู้ที่สัมผัสกับผู้ติดเชื้อ หรือเรียกว่าผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูง ให้ทำการตรวจอีกครั้งด้วย Antigen Test Kit หรือ RT-PCR โดยผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงจะถูกแยกออกมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันเพื่อกักตัว 14 วัน แต่ยังสามารถทำงานได้ ส่วนผู้ที่ติดเชื้อจะต้องคัดกรองก่อนส่งตัวไปรักษาตามระดับของอาการ ซึ่งแบ่งเป็นผู้ป่วยสีเขียว สีเหลือง และสีแดงค่ะ ผู้ป่วยสีเขียวเป็นผู้ที่ติดเชื้อแต่ไม่มีอาการให้กักตัว 10-14 วันในรูปแบบ Home Isolation Community Isolation Factory Isolation หรือ Hospital ตามที่โรงงานจัดให้ ส่วนผู้ป่วยสีเหลืองและสีแดงเป็นผู้ที่มีอาการจะถูกส่งไปโรงพยาบาลเพื่อรักษาและกักตัวประมาณ 20 วัน โดยเมื่อครบกำหนดระยะเวลากักตัว ซึ่งคือระยะเวลาที่เชื้อไม่สามารถแพร่ไปยังผู้อื่นได้แล้ว จะสามารถออกจากการกักตัวได้ การควบคุมกรณีพบผู้ติดเชื้อในโรงงานตามมาตรการ Bubble and Seal มี 3 ระดับ คือระดับน้อยพบผู้ติดเชื้อต่ำกว่า 10% ของพนักงานทั้งหมด ระดับปานกลางพบผู้ติดเชื้อมากกว่าหรือเท่ากับ 10% ของพนักงาน และระดับมากพบผู้ติดเชื้อ 2 ใน 3 เงื่อนไขนี้ค่ะ พบผู้ติดเชื้อมากกว่า 10% หรือพบผู้ติดเชื้อมากกว่า 100 คน หรือพบผู้ติดเชื้อในสถานประกอบการอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน 14 วันขึ้นไป ในกรณีนี้สถานประกอบการควรเตรียมสถานที่รักษาและกักตัวในโรงงาน ตามมาตรการ Factory Isolation ซึ่งน้องป๋องจะเล่าให้ฟังต่อไปค่ะ มาตรการ Factory Isolation คือการแยกกักตัวในสถานที่ทำงาน โดยแยกพื้นที่ระหว่างผู้ติดเชื้อ หรือผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูง ออกจากผู้ที่ไม่ติดเชื้อ ซึ่งมี 4 ขั้นตอน โดยขั้นตอนแรกคือคัดแยกผู้ติดเชื้อ ใช้หลักการเดียวกับมาตรการ Bubble and Seal ตามที่น้องป๋องเล่าไปแล้วค่ะ ขั้นตอนที่ 2 การเตรียมสถานที่กักตัว ให้จัดเตรียมสถานที่นอน ห้องสุขา สถานที่อาบน้ำ การจัดการขยะติดเชื้อ ระบบรักษาความปลอดภัย รวมไปถึงเวชภัณฑ์ยาและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็น ขั้นตอนที่ 3 คือการแบ่งความรับผิดชอบของบุคลากร เช่นเจ้าหน้าที่ลงทะเบียนและประสานงาน เจ้าหน้าที่ทำความสะอาด เจ้าหน้าที่ประกอบอาหาร เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เจ้าหน้าที่เทคนิคประปาและไฟฟ้า เจ้าหน้าที่จัดการขยะ และเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ ขั้นตอนที่ 4 คือการบริหารภายในสถานที่กักตัว โดยแบ่งสถานที่กักตัวเป็นส่วนต่างๆ และมีการดูแลระบบต่างๆ เช่น ระบบไฟฟ้า ประปา ระบบสุขอนามัย และระบบระบายอากาศ รวมถึงการดูแลความเป็นอยู่และด้านสาธารณสุขให้แก่ผู้กักตัว เช่นการจัดรถรับส่งพนักงาน การลงทะเบียนและทำแบบประเมินของผู้กักตัว การทำความสะอาดพื้นที่ที่มีการสัมผัสบ่อยสม่ำเสมอ การจัดอาหารและยาให้แก่ผู้กักตัว และให้คำแนะนำขณะที่กักตัว จัดให้มีการตรวจเชื้อตามรอบที่กำหนด และอาจให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิตแก่ผู้กักตัว สำหรับสถานประกอบการที่สอดคล้องตามเงื่อนไขต่อไปนี้ สามารถเข้าร่วมโครงการ Factory Sandbox ได้เลยค่ะ เป็นสถานประกอบกิจการที่ผลิตเพื่อการส่งออก และตั้งอยู่ใน 11 จังหวัดที่กำหนด มีลูกจ้างตั้งแต่ 100 คนขึ้นไป ต้องมีจำนวนเตียงพยาบาลในสถานประกอบการอย่างน้อย 5% ของพนักงานทั้งหมด ปฏิบัติตามมาตรการ Bubble and Seal ตรวจหาเชื้อแบบ RT-PCR พนักงานทุกคน และตรวจแบบ Self ATK ทุก 7 วัน สถานประกอบการทำหนังสือยินยอมดำเนินการตามแนวทางของกระทรวงแรงงานและจังหวัดค่ะ โครงการ Factory Sandbox เป็นโครงการที่หน่วยงานของรัฐร่วมรับผิดชอบตามแนวคิดเศรษฐศาสตร์สาธารณสุข คือบริหารสาธารณสุขควบคู่เศรษฐกิจ อุตสาหกรรมอาหารเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมนำร่องของโครงการ ในระยะที่ 1 พื้นที่โครงการครอบคลุม 4 จังหวัด คือ ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรสาคร ชลบุรี และในวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โครงการก้าวหน้าสู่ระยะที่ 2 ซึ่งขยายพื้นที่โครงการไปอีก 7 จังหวัด ได้แก่ พระนครศรีอยุธยา ฉะเชิงเทรา สมุทรปราการ ระยอง ปราจีนบุรี ลพบุรี และสระบุรี รวมถึงได้ปรับเกณฑ์ของจำนวนลูกจ้างจาก 500 คนขึ้นไปเป็น 100 คนขึ้นไป ซึ่งโครงการนี้เน้น 4 มาตรการ คือการตรวจ การรักษา การดูแล การควบคุม โดยหากสามารถปฏิบัติตาม 4 มาตรการได้ จะได้ใบรับรองโรงงานสีฟ้าเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่คู่ค้าค่ะ 1. การตรวจเพื่อคัดแยกผู้ป่วยด้วย RT-PCR 100% ประกันสังคมจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ค่ะ ส่วนผู้ประกอบการจะต้องทำการตรวจด้วย Antigen Test Kit ให้พนักงานทุกสัปดาห์ค่ะ 2. การรักษา ผู้ติดเชื้อจะถูกส่งตัวไปรักษาตามอาการที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลสนาม Hospitel หรือโรงพยาบาลในสถานประกอบการ ที่ต้องมีเตียงอย่างน้อย 5% ของพนักงานทั้งหมด 3. การดูแล พนักงานจะต้องได้รับการฉีดวัคซีน 100% โดยภาครัฐจะช่วยสรรหาให้ค่ะ ซึ่งพนักงานข้ามชาติที่มีสิทธิประกันสังคมตามมาตรา 33 จะได้รับวัคซีนเช่นเดียวกันค่ะ 4. การควบคุมตามมาตรการ Bubble and Seal ดังที่ได้เล่าไปก่อนหน้านี้ค่ะ น้องป๋องหวังว่าสาระที่นำมาฝากในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ และน้องป๋องขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ค่ะ โดยหากท่านผู้ชมอยากติดตามสาระดีๆในวันศุกร์หน้า จากสมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูป สามารถติดตามผ่านช่องทาง Facebook และ LINE @tfpathailand ผ่าน QR Code นี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้น้องป๋องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ